สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่อง Mangwan Movie นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปภาคต่อของ IP Man หรือยิปมันนั่นเองครับ เราก็ได้เดินทางมาถึงภาคที่ 3 กันแล้วนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเนื้อหาค่อนข้างเข้มข้นกันเลยทีเดียวนะครับ กับการต่อสู้ในภาคนี้น่าจะสุดเดือดของจริง เมื่อยิปมันนั้นได้มาเจอกับรุ่นน้องสำนักหย่งชุนด้วยกันครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น1 sub 1ไลค์และไปติดตามรับชมกันเลยครับ ในภาคนี้นะครับ ยิปมันได้กลับมาจากฮ่องกงช่วงปี 1959 ครับ หลังสิ้นภาวะสงครามจากญี่ปุ่นนะครับ ก็ได้มาอยู่ที่ฟอซานอีกครั้งหนึ่ง แน่นอนว่าชื่อเสียงของอาจารย์ยิปนั้น ตอนนี้ใครๆก็รู้จักกันดีครับ และมีลูกศิษย์จอมตื้ออย่างบรูซลีที่มาตื้อตั้งแต่ฮ่องกงนะครับให้มารับเป็นศิษย์ด้วย แต่อาจารย์ยิปเองนะครับก็ได้ทดสอบความเร็วเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่จะไปเปิดประตูบ้านให้ จนทำให้บรูซลีนั้นออกไปจากบ้านทันทีครับ ตัดมาที่โรงเรียนครับ ตอนนี้มีเด็กสองคนกำลังท้าต่อยกันอยู่ครับผม ต่างคนต่างซัดหน้ากันคนละหมัดครับ ก่อนที่ครูจะมาห้ามไว้ได้ จากนั้นก็เรียกผู้ปกครองของทั้งสองฝ่ายมาที่โรงเรียนครับ โดยที่จางหยงนะครับผม หรือภรรยาของอาจารย์ยิปเนี่ยได้มาถึงก่อนนะครับผม จึงมาช่วยดูแลเด็กทั้งสอง ซึ่งครูได้บอกกล่าวว่า เด็กสองคนนี้มักท้าประลองกันเรื่อย ว่าวิชามวยของใครจะเหนือกว่ากัน ไม่นานนะครับยิปมันก็มาถึงครับ แต่ผู้ปกครองของเด็กคนก็ยังไม่มานะครับ เลยขอนำเด็กคนนี้ไปทานข้าวที่บ้านด้วย และฝากให้ครูเนี่ยได้แจ้งกับผู้ปกครองของเด็กอีกคนนึงนะครับว่าให้ไปรับที่บ้านของอาจารย์ยิปมันนั่นเองครับ ต่อมานะครับจงเทียนซี่นะครับผมก็มารับตัวลูกชายที่บ้านอาจารย์ยิปนะครับ จึงได้ทักทายกันตามภาษา แต่จงเทียนซี่รู้ดีว่านี่มันยิปมัน ผู้ที่มีความสามารถด้านหย่งชุนครับ แต่ก็ยังไม่ได้เอ่ยปากถามอะไรนะครับผมได้แต่บอกลูกชายว่าชายคนนี้โด่งดังมาก ซึ่งลูกชายก็ถามว่าแล้วใครเก่งกว่ากันล่ะ จงเทียนซี่นะครับก็ได้ถามกลับไปว่า ลูกคิดว่าใครเก่งกว่ากันล่ะ ลูกชายก็ตอบว่าก็ต้องเป็นพ่ออยู่แล้วนะครับผม ในคืนนั้นครับ ที่โกดังแห่งหนึ่งได้มีการจัดแข่งมวยเถื่อนขึ้นนะครับ ซึ่งคนที่ได้ลงแข่งนั้นก็คือจงเทียนซี่นั่นเองครับ สู้กับนักสู้ที่ค่อนข้างที่ตัวใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับผมรู้จักรูปร่างแล้วจงเทียนซี่เนี่ยน่าจะเป็นต่ออยู่หลายขุมเลยทีเดียว แต่เขาเป็นผู้หนึ่งนะครับที่ใช้วิชาหยงชุนได้อย่างชำนาญ และสามารถรับมือการต่อสู้ได้อย่างง่ายดายนะครับผม จากนั้นเนี่ยก็มีลูกน้องคนหนึ่งครับได้ไปบอกผู้คุมสถานที่ว่าพี่เซิงพี่เซิงคุณแฟรงค์มาแล้วนะครับ พี่เซิงของเรานะครับก็รีบไปทักทายคุณแฟรงค์ก่อนจะพาขึ้นออฟฟิศนะครับมอบเงินให้จำนวนมหาศาลกันเลยทีเดียวนะครับ บอกว่านี่คือรายได้จากการแข่งขันมวยนั่นเองนะครับ ซึ่งคุณแฟรงค์เองนั้นก็บอกว่าเขาต้องการสถานที่ของโรงเรียนเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะเอาไปทำอะไร ให้เวลาแก2 อาทิตย์เท่านั้นรีบไปจัดการซะ ก่อนที่จะมาดูการแข่งนะครับผมและถามไอ้เชิงว่าเฮ้ยไอ้หมอนั่นเป็นใครมันมาจากสำนักไหนวะไอ้เชิงก็เลยบอกว่าเขาใช้มวยของสำนักหย่งชุนครับโคตรเก่งเลย วันถัดมาครับณโรงน้ำชากลางเมืองฟอซานครับผมก็มักรวบรวมบรรดาตู้เนี่ยมาพบปะกันหลากหลายสถาบันหลากหลายสำนักกันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งมีนักข่าวคนหนึ่งเนี่ยอยากจะมาทำสกู๊ปพิเศษที่นี่นะครับซึ่งมีอาจารย์ทินนะครับคอยต้อนรับอยู่จากนั้นเนี่ยอาจารย์ยิปก็มาถึงครับผมเลยแนะนำให้รู้จักกับนักข่าวก่อนที่จะเรียกไปรวมตัวถ่ายรูปกันนะครับแต่เมียของอาจารย์ยิปเนี่ยโทรมาซะก่อนครับบอกว่าวันนี้เรามีนัดเต้นกันจำได้ไหมอาจารย์ยิปบอกว่าใช่จ้ะที่รักเรานัดกันวันที่14ไงแต่เมียอาจารย์ยิปก็บอกว่าก็นี่ไงวันนี้เป็นวันที่14ตกลงคุณจะมาไหมเนี่ยอาจารย์ยิปก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวจะรีบไปครับผมแต่เมียบอกว่าไม่ต้องมาแล้วกว่าคุณจะมานี่ก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยไปรับลูกชายด้วยก่อนที่จะวางสายไปนั่นเองครับซึ่งอาจารย์ยิปก็รู้สึกว่าโอ้โหเมียงอนแล้วนะครับผมก็เลยไปรวมตัวถ่ายรูปกับหมู่คณะสำนักต่างๆร่วมกันครับ ซึ่งตกเย็นวันนั้นนะครับอาจารย์ยิปเลยต้องไปรับลูกตามคำสั่งของเมียที่งอนนะครับผมจึงได้พบกับจงเทียนซี่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เลยทักทายกันนะครับผมและรู้ว่าทั้งคู่นั้นได้เรียนมวยหย่งชุนมาด้วยกันนะครับผมแต่คนละอาจารย์ จงเทียนซี่ก็เลยบอกว่าไว้ว่างๆเรามาประลองฝีมือฉันมิตรฉันพี่น้องกันหน่อยไหม ยิปมันก็รับปากว่าโอเคก็ได้ถ้าว่างนะหลังจากนั้นนะครับลูกชายก็เลิกเรียนนะครับเดินออกมาทันทีครับผมโดยที่อาจารย์ยิปนั้นกำลังเดินออกมานั้นได้เดินสวนกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งครับก็แลรู้สึกแปลกๆนะครับผมโดยที่กลุ่มดังกล่าวนั้นนะครับได้เข้าไปหาอาจารย์ใหญ่นะครับจากนั้นเนี่ยก็ได้บังคับให้อาจารย์ใหญ่ขายโรงเรียนซะนะครับซึ่งครูใหญ่เองก็ไม่ยอมนะครับมันก็พยายามทำลายร่างกายครับเพื่อจะจับมือของครูเนี่ยประทับตานิ้วมือนะครับผมแต่อาจารย์ยิปได้เข้ามาช่วยไว้พอดีครับเมื่ออาจารย์ยิปจับไอ้เชิงได้นะครับก็เลยโทรหาตำรวจแต่ลูกน้องมันเนี่ยได้จับครูสาวเป็นตัวประกันครับเพื่อแลกตัวกับพี่เซิงนั่นเองครับสุดท้ายอาจารย์ยิปก็ต้องยอมปล่อยพวกมันไปนั่นเองครับ เมื่อตำรวจมาถึงก็ตกลงจะดูแลเรื่องนี้ให้แต่ตกดึกคืนนั้นนะครับด้วยความแค้นของไอ้เชิงก็เลยสั่งให้ลูกน้องเนี่ยแอบไปคล้องกุญแจล็อกประตูโรงเรียนไว้นะครับผมพอตอนเช้ามาเนี่ยครูและนักเรียนหลายคนก็ไม่สามารถเข้าโรงเรียนได้ยิปมันเองก็เลยไปตามลูกศิษย์มาช่วยนะครับซึ่งลูกศิษย์ของยิปมันเนี่ยนะครับผมก็ได้รู้สึกว่าชอบครูสาวด้วยเช่นกันครับและได้เห็นว่าพวกไอ้เซิงนั้นมาดูสถานการณ์อยู่ใกล้ๆนะครับผมยิปมันก็เลยบอกลูกศิษย์ว่างั้นวันนี้เรามาช่วยดูแลความปลอดภัยให้โรงเรียนกันดีกว่า ตกดึกคืนนั้นครับทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรลูกศิษย์ของอาจารย์ยิปมันนะครับที่ชอบครูสาวเนี่ยก็จะอาสาไปส่งครูสาวให้ด้วยนะครับผมส่วนอาจารย์ใหญ่นะครับผมดูแล้วว่าคืนนี้คงไม่มีอะไรนะครับเลยขอขอบคุณทุกคนเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอาจารย์ยิปนะครับผมแต่กลับกลายเป็นว่าไอพีเซิร์ของเราเนี่ยได้สั่งลูกน้องนะครับกว่า30คนเนี่ยมาเผาโรงเรียนนะครับผมโดยแบ่งออกเป็น3กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกนั้นไปเผาโรงเรียนนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับรับมือกับอาจารย์ยิป ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยไปลักพาตัวอาจารย์ใหญ่กลับมานั่นเองครับ เมื่อกลุ่มที่เผาโรงเรียนสามารถเผาห้องเรียนได้สำเร็จนะครับผมก็มาสมทบกับกลุ่มที่รับมือกับอาจารย์ยิปนะครับผมทำให้จำนวนคนเนี่ยมันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมอาจารย์ยิปเองก็ไม่สามารถดูแลได้อย่างทั่วถึง จนทำให้กลุ่มที่3เนี่ยที่ลักพาตัวครูใหญ่เนี่ยก็สามารถทำได้สำเร็จครับและกำลังจะหนีกลับทันที แต่บังเอิญครับจงเทียนซี่เนี่ยได้ผ่านมาเห็นพอดีครับทีแรกก็เหมือนจะไม่อยากสนใจสักเท่าไหร่นะครับเพราะรู้ว่าไอ้พวกเนี้ยมันเป็นลูกน้องของพี่เซิงครับผมแต่มือไม้มันคันซิเหลือเกินว่าแล้วนะครับก็เข้าไปร่วมแจมด้วยทันทีนะครับเมื่อเห็นอาจารย์ยิปเนี่ยต่อสู้กับคนกลุ่มนี้นะครับก็เลยอาสาช่วยจัดการกลุ่มที่ลักพาตัวอาจารย์ใหญ่นั่นเองครับอาจไปแค่ไม่กี่กระบวนท่าพวกมันก็ต้องหนีกระเจิงกันเลยทีเดียวนะครับผมอาจารย์ยิปครับผมเห็นจงเทียนซี่เนี่ยนะครับก็เลยมาขอบคุณที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับแต่จงเทียนซี่บอกว่าโอเคถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอไปทำงานต่อนะว่าแล้วก็ลากรถเลื่อนออกไปทันทีครับ จงเทียนซี่ครับอยากจะได้สถานที่ไว้เปิดสำนักมวยหย่งชุนครับเลยมาดูห้องเช่ากับลูกชายรู้สึกถูกใจที่นี่เป็นอย่างมากเมื่อถามว่าค่าเช่าประมาณเท่าไหร่นะครับก็ประมาณเดือนละ160เหรียญด้วยกันถ้าตีเป็นเงินไปนะครับผมก็น่าจะประมาณเดือนละ800บาทนะครับซึ่งถือว่าเยอะพอสมควรในยุคนั้นนะครับผมแต่พอเจ้าของตึกรู้ว่าจงเทียนซี่นั้นเป็นแค่พวกลากรถเลื่อนนะครับผมก็เลยต่อว่าว่าเสียเวลาเป็นอย่างมากไม่น่าจะมาเลยเพราะไอ้พวกอาชีพเหล่านี้เงินมันไม่น่าจะมีแล้วแกจะหาเงินที่ไหนมาเช่าวะอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนทางด้านจ่าโปนะครับก็เริ่มมีปัญหาแล้วนะครับเพราะว่าคดีการบุกรุกโรงเรียนนั้นนะครับที่ตอนนี้เขาหาหลักฐานมาได้แล้วก็จะไปจับตัวคนร้ายเนี่ยกลับกลายเป็นว่าผู้กำกับเองนั้นจะจัดการเองนะครับไม่ให้จ่าโปเนี่ยมายุ่งกับคดีนี้นะครับจนวันหนึ่งเนี่ยอาจารย์ทินก็ได้มาหาอาจารย์ยิปนะครับที่ได้นั่งเฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ที่หน้าโรงเรียนนะครับรู้สึกอับอายเป็นอย่างมากกับสิ่งที่ไอ้เชิงได้ทำไว้นะครับเพราะไอ้เชิงนั้นมันเป็นลูกศิษย์คนหนึ่งในสำนักของอาจารย์ทินนั่นเองครับก็เลยมาบอกอาจารย์ยิปว่าเดี๋ยวผมจะไปจัดการมันเองมันอยู่ที่โกดังใช่ไหมไม่ต้องห่วงอาจารย์ยิปก็พยายามห้ามไว้นะครับสุดท้ายก็ต้องตามไปด้วยกันครับ เมื่อไปถึงครับก็ได้เจอกับไอ้เชิงครับผมกับพวกพ้องอีก20คนโดยไอ้เชิงบอกว่าตอนนี้แทบไม่มีใครนับถืออาจารย์แล้วสำนักก็ไม่ได้เก่งอะไรนักหนานะครับแถมทำได้แค่ซ่อมล่มไปวันๆซึ่งลูกศิษย์ของอาจารย์นั้นทุกคนตอนนี้อยู่กับผมหมดแล้วมีเงินมีกินมีใช้ดีกว่าอยู่กับอาจารย์เป็นไหนๆอยู่กับอาจารย์นั้นแทบจะไม่มีอะไรเลย อาจารย์ทินเลยตบสั่งสอนไปหนึ่งทีครับแต่ไม่มีลูกน้องไอ้เซิงคนไหนกล้าเข้ามายุ่งด้วยเพราะมันคือลูกศิษย์ของอาจารย์ทินกันทั้งหมดนั่นเองครับไอ้เซิงก็เลยควักมีดออกมาตั้งใจจะแทงอาจารย์ทินครับแต่อาจารย์ยิปเนี่ยไหวตัวทันและล็อกแขนไว้ได้นะครับผมไอ้เชิงเนี่ยเลยสั่งให้ลูกน้องทั้งหมดนะครับเข้าช่วยเหลือนะครับผมทีนี้แหละก็แห่กันมาบานเลยทีเดียวนะครับเกือบ50คนเลยก็ว่าได้แต่บังเอิญเนี่ยจ่าโป๋มาถึงพอดีครับก็เลยควักปืนมาขู่ไว้และบอกให้เลิกลากันซะไม่อย่างนั้นฉันจะเล่นแกและลูกพี่แกด้วยอย่าคิดนะว่าเขาไม่รู้ว่าพวกแกทำอะไรกัน กลับมาที่บ้านอาจารย์ยิปครับก็ได้มาคุยกับจ่าโปนะครับผมและอาจารย์ทินนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของอาจารย์ยิปเลยที่ต้องไปนั่งเฝ้าโรงเรียนนะครับแต่จ่าโปบอกว่าตอนนี้ผู้กำกับไม่ยอมให้เขาทำคดีนี้ซะด้วยซ้ำไปแถมตำรวจก็มีน้อยด้วยเขาเองก็จนปัญญาครับซึ่งจะช่วยได้เท่าที่พอจะช่วยกันแล้วกันแล้วก็รู้ด้วยว่าผู้กำกับนั้นเป็นเพื่อนกับไอ้แฟรงค์ด้วยนะครับผม เมื่ออาจารย์ยิปครับไปเฝ้าโรงเรียนต่อนะครับผมกลับมาตอนกลางคืนเนี่ยก็เจอกระดาษโน้ตแผ่นหนึ่งที่ภรรยาเขียนไว้ให้นะครับเขียนไว้ว่าถ้ากินข้าวข้างนอกมาอิ่มแล้วก็ให้เททิ้งได้เลยครับแต่อาจารย์ยิปก็ต้องกินครับผมเพราะว่าเป็นฝีมือของเมียอันเป็นที่รักครับผมพร้อมเขียนกระดาษโน้ตไว้ให้ว่ากระดุมมันขาดช่วยเย็บให้หน่อยนะครับผมแต่พออาจารย์ยิปตื่นขึ้นมาตอนเช้าเมียได้เย็บกระดุมติดกระดาษไว้ให้อย่างเรียบร้อยนะครับเพิ่งรู้ว่าเมียแกนั้นเป็นคนตลกด้วยเช่นกันครับจางหยงหรือภรรยาของอาจารย์ยิปได้มาหาหมอนะครับเพื่อตรวจอาการปวดท้องและพบว่าเสี่ยงที่จะเป็นเนื้องอกเป็นอย่างมากเลยทีเดียวแต่ก็ยังฟันธงไม่ได้ต้องรอผลตรวจก่อนเพราะว่ามันต้องใช้เวลานั่นเองครับยังไงตอนนี้ก็ขอให้ยาและดูแลรักษาเท่าที่พอจะทำได้ไปก่อนซึ่งทำให้จางหยงเครียดเป็นอย่างมากเลยทีเดียวทีนี้เขาต้องการจะไปบอกอาจารย์ยิปนะครับผมที่ตอนนี้นั่งเฝ้าอยู่ที่หน้าโรงเรียนนะครับแต่เห็นบรรดาแม่บ้านเนี่ยเข้ามาคุยกับอาจารย์ยิปมากมายเลยทีเดียวนะครับก็เลยคิดว่ามันยังไม่น่าจะเป็นเวลาที่จะบอกตอนนี้นั่นเองครับคืนนั้นพี่เซ้งเราได้มาคุยกับจงเทียนซี่ครับเห็นว่าช่วงนี้มาประลองทีๆคงจะร้อนเงินเป็นอย่างมากก็เลยเสนอเงินให้จำนวนหนึ่งครับเพื่อให้ไปจัดการคนคนหนึ่งให้หน่อยแต่จงเทียนซี่ครับไม่อยากจะรับงานนี้สักเท่าไหร่พี่เฉิงเลยบอกว่าถ้าแกไม่ทำแกก็ไปทำที่อื่นและไม่ต้องมาที่นี่อีกจงเทียนซี่ก็เลยตกลงรับงานนั่นเองครับ เช้าวันรุ่งขึ้นครับจงเทียนซี่นั้นได้ไปร้านซ่อมร่มนะครับผมของอาจารย์ทินจากนั้นเนี่ยก็ปิดหน้าอำพรางครับและปิดประตูร้านทันทีเมื่ออาจารย์ทินหันมาดูก็รู้ว่ามันคงไม่ได้มาดีแน่ๆก็เลยเปิดฉากซัดกันในร้านครับแต่ด้วยที่จงเทียนซี่นั้นหนุ่มกว่าแถมยังเป็นอีกคนหนึ่งที่ชำนาญวิชามวยหย่งชุนด้วยนะครับจึงสามารถรับมืออาจารย์ทินและหักแขนของอาจารย์ทินได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว ซึ่งในขณะเดียวกันที่บ้านอาจารย์ยิปครับจางหยงเองนั้นอยากจะบอกเรื่องที่ตัวเองไปตรวจมาให้กับอาจารย์ยิปได้รับรู้นะครับผมแต่ทางโรงพยาบาลนั้นได้โทรมาหาและบอกว่าตอนนี้อาจารย์ทินนั้นได้อยู่ที่โรงพยาบาลโดยอาการบาดเจ็บหนักเลยทีเดียวอาจารย์ทินเนี่ยเลยอยากให้อาจารย์ยิปมาหาหน่อยนะครับอาจารย์ยิปเนี่ยตกใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเลยรีบออกไปทันทีครับซึ่งนั่นเองนะครับก็เป็นแผนของไอ้เชิงนะครับผมที่หลอกให้อาจารย์ยิปเนี่ยมาที่โรงพยาบาลนะครับจะได้ไม่ต้องไปที่โรงเรียนนะครับไอ้เชิงเลยดำเนินการตามแผนงานทันทีครับ เมื่อไอ้เชิงมาถึงที่โรงเรียนครับก็เลยหลอกเด็กว่าในรถนั้นมีขนมและมีหนังให้ดูด้วยนะครับผมแต่บังเอิญว่ามันใส่เสื้อแสดงแปรดเป็นที่สะดุดตาครับทำให้ครูผู้หญิงนะครับจำได้นะครับแล้วตะโกนบอกว่าเฮ้ยนั่นมันไอ้เชิงนี่ว่าไอ้เชิงเลยตกใจนะครับอุ้มเด็กสองคนหนีขึ้นไปที่รถทันทีครับแต่ก็มีลูกศิษย์ของอาจารย์ยิปมาช่วยไว้นะครับผมแต่ก็โดนสอยร่วงง่ายดายแบบงงใจเหมือนกันประมาณว่าถ้าอาจารย์ยิปไม่อยู่นะครับ damage ก็คงไม่มีไอ้เชิงก็เลยมาบอกว่า ให้ไปตามตัวครูใหญ่มาให้ไปพบที่อู่ต่อเรือด้วยไม่งั้นฉันจะเอาเด็กพวกนี้ไปขายเป็นแรงงานซะ ซึ่งตอนนั้นครับอาจารย์ยิปเองนั้นได้มาเยี่ยมอาจารย์ทินครับโดยที่อาจารย์ทินรู้ว่าไอ้เชิงนั้นน่าจะส่งคนมีฝีมือมาอัดเขาอย่างแน่นอนว่าแต่อาจารย์ยิปรู้ได้ยังไงว่าผมอยู่โรงพยาบาลอาจารย์ยิปก็บอกว่าก็อาจารย์ทินไงบอกให้พยาบาลโทรมาหาผมไม่ใช่เหรออาจารย์ทินก็บอกว่าเปล่านะผมยังไม่ได้บอกใครเลยอาจารย์ยิปเลยรู้ทันทีครับว่าที่โรงเรียนต้องเกิดเหตุแน่ๆครับอาจารย์ยิปครับเลยรีบมาที่โรงเรียนครับเมื่อเจอครูสาวได้บอกว่าไอ้เชิงมันจับลูกของอาจารย์ไปแล้วก็จับเด็กไปอีกหลายคนเลยทีเดียวไปที่อู่ต่อเรือเพื่อต้องการให้ครูใหญ่ไปหามันที่นั่นนะครับผมอาจารย์ยิปก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปช่วยเด็กๆเองนะครับว่าแล้วก็ถือกระบองยาว6 ศอกที่เป็นอาวุธหลักของสายสำนักหย่งชุนติดมือไปด้วยนะครับเดินไปแบบก็เก๋าแบบไม่กลัวใครทั้งสิ้นนะครับจนไปเจอหน้าไอ้เซิงนะครับที่กำลังอยู่ตรงหน้ากรงเด็กๆนั่นเองครับ กูอยากจะได้ครูใหญ่มาแต่ไอ้ยิปมันมันดันมาซะเองเว้ย จากนั้นครับยิปซิงลูกชายของยิปมันนะครับก็ตะโกนหาพ่อทันทีครับไม่ต้องกลัวนะลูกพ่อมาช่วยแล้วไอ้เชิงเองก็บอกว่าเฮ้อเพิ่งรู้ว่ามีลูกยิปมันมาด้วยเว้ยก็เลยให้ตัวของยิปมันนะครับวางกระบองและคุกเข่าซะจากนั้นก็คำนับด้วยนะครับอาจารย์ยิปเองก็ยอมทำแต่โดยดีแบบไม่มีเงื่อนไขนะครับเพราะกลัวว่าลูกจะไม่ปลอดภัยนั่นเองครับส่วนบรรดาลูกกระจอกต่างหัวเราะชอบใจเป็นอย่างมากคิดว่าอาจารย์ยิปมันจะแน่สักแค่ไหนสุดท้ายก็แค่นี้เองเหรอวะจากนั้นนะครับผมจงเทียนซี่ก็มาด้วยอีกคนนึงนะครับเมื่อเห็นอาจารย์ยิปนั่งคุกเข่านะครับแต่ก็ไม่ได้ถามอะไรและพูดว่าพี่เชิงพี่เชิงจับลูกผมมาทำไมไอ้เชิงเองนะครับก็ไม่รู้ว่าจับลูกใครมาบ้างนะครับผมก็เลยขอโทษนะครับแล้วบอกว่าคนกันเองไม่เป็นไรโทษทีละกันกูไม่รู้ว่าลูกมึงอยู่ในนี้ด้วยนะครับจากนั้นก็ได้ปล่อยลูกชายของจงเทียนซี่นะครับซึ่งจงเทียนซี่เองนั้นก็ได้แต่มองอาจารย์ยิปครับแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรทั้งสิ้นนะครับก่อนจะเดินจากไปนั่นเอง ไอ้เฉิงครับท้าทายอาจารย์ยิปว่าให้เจอกับนักสู้ของมัน10คนครับถ้ารับมือได้ก็จะปล่อยลูกให้แต่มีข้อแม้ว่าถ้าแกต่อยลูกน้องฉัน1หมัดฉันจะให้ลูกแกกินแอปเปิล1คำซึ่งแอปเปิลที่ว่านั้นนะครับได้เสียบไว้กับมีดปลายแหลมนั่นเองครับว่าแล้วพวกของไอ้เซิงครับประมาณ10คนก็ได้มาล้อมอาจารย์ยิปไว้นะครับจากนั้นก็เข้าไปบวกกับอาจารย์ยิปทันทีครับซึ่งตอนนี้นะครับอาจารย์ยิปทำได้แค่ปกป้องนะครับผมหรือหลีกเลี่ยงเท่านั้นเองนะครับจะสวนก็ไม่ได้เพราะเห็นว่าไอ้เชิงนั้นมันดูอยู่ตลอดครับก็เลยค่อยๆย้ายที่ต่อสู้ไปอยู่ในโครงเรือนะครับที่ลับตาไอ้เชิงนะครับอย่างน้อยๆจะได้ออกหมัดได้บ้างนะครับซึ่งในตอนนั้นลูกชายของจงเทียนซี่นะครับก็ได้ถามพ่อว่าพ่อเพื่อนๆของผมจะเป็นยังไงบ้างครับ ซึ่งจงเทียนซี่ครับก็คงจะคิดอะไรบางอย่างกับคำพูดของลูกชายนั่นเองครับว่าแล้วนะครับผมก็เดินกลับไปหาพี่เซิงนะครับแล้วบอกว่าพี่เซิงผมลืมไปผมมีอะไรจะให้พี่ด้วยนะครับไอ้เซิงก็เลยถามว่าอะไรวะว่าแล้วก็ต่อยเข้าที่หน้าหนึ่งหมัดจนแว่นกระเด็นลอยขึ้นฟ้ากันเลยทีเดียวนะครับผมก่อนที่จะอัดบรรดาลูกกระจอกของไอ้เซิงเนี่ยเรียงตัวกันเลยทีเดียวที่อยู่ด้านบนนะครับโดยที่ลูกน้องที่อยู่ด้านล่างเนี่ยก็ไม่ได้สนใจไอ้เชิงเลยนะครับที่โดนกระทืบอยู่นะครับผมแต่จะถืออาวุธไล่ฟันอาจารย์ยิปนะครับ เมื่ออาจารย์ยิปนะครับสามารถออกไม้ออกมือออกตีนได้อย่างเต็มที่นะครับผมเกก็เลยใช้กระบองท่อนคู่เนี่ยไล่ฟาดเลี้ยงตัวแบบเต็มเหนียวกันเลยทีเดียวนะครับโดยที่ไอ้เชิงนั้นนะครับได้จับลูกอาจารย์ยิปไว้เป็นตัวประกันและเพื่อจะหลบหนีด้วยเช่นกันครับแต่ลูกของอาจารย์ยิปครับก็สามารถหลบมาจากไอ้เชิงได้ด้วยการกัดมือนะครับผมจากนั้นก็ปีนไปบนที่สูงอาจารย์ยิปเลยสบายใจนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเรื่องลูกแล้วนะครับเลยซัดได้เต็มแหลกแจกตีนได้เต็มเหนียวนะครับผมไม่นานตำรวจกับพวกจ่าโป๋ก็มาถึงนะครับผมรวบรวมผู้ก่อเหตุทั้งหมดนะครับซึ่งจงเทียนซี่เองนั้นก็โดนกับเขาไปด้วยนะครับเพราะตำรวจคิดว่าเป็นพวกเดียวกับไอ้เซิงนะครับผมส่วนไอ้เซิงครับก็โดนอาจารย์ยิปนั้นปากระบองใส่ที่ด้านหลังนะครับผมตอนกำลังจะหนีเนี่ยเรียกว่าร้องเป็นยีราฟกันเลยทีเดียวนะครับก่อนจะหนีออกไปได้นั่นเองครับเมื่อกลับมาถึงบ้านครับจางหยงที่เป็นห่วงลูกนะครับผมก็กั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวเมื่อรู้ว่าลูกปลอดภัยนะครับแถมตบหน้าอาจารย์ยิปไปหนึ่งทีด้วยกันที่เกือบทำให้ลูกตกอยู่ในอันตรายครับผมอาจารย์ยิปเลยออกมาขอโทษและเป็นจังหวะเดียวกันครับที่จางหยงนั้นได้บอกความจริงว่าตัวเองน่าจะเป็นเนื้องอกอาจารย์ยิปได้แต่กอดปลอบใจนั่นเองครับหรือเมื่อทั้งคู่นั้นไปหาหมอตรวจนะครับเพื่อฟังผลเนี่ยนะครับผมตอนนี้มันไม่ใช่แค่เนื้องอกแล้วนะครับแต่มันคือมะเร็งและมันอยู่ในระยะที่รักษาได้ยากมากด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นคงจะรักษาเท่าที่พอทำได้และคืนนั้นเองครับเป็นคืนแรกที่อาจารย์ยิปไม่ได้ไปเฝ้าโรงเรียนแล้วนะครับแต่อยากใช้เวลาอยู่กับจางหยงแทนนั่นเองครับเช้าวันถัดมาที่โกดังนะครับผมผบ.ตำรวจเนี่ยที่เป็นเพื่อนแฟรงค์เนี่ยได้บอกว่าตัวปัญหาของนายน่าจะเป็นคนชื่อยิปมันล่าสุดไปขัดขวางไอ้เชิงจนทำให้ออกข่าวว่าเป็นฮีโร่ช่วยเด็กนั่นเองครับแฟรงค์เองไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยนะครับผมที่ไอ้เชิงเนี่ยทำงานไม่สำเร็จนะครับก็เลยไล่ไอ้เชิงออกไปนะครับแก้มันไม่ได้เรื่องจากนั้นก็สั่งสุชาติครับนักสู้มวยไทยให้ไปจัดการอาจารย์ยิปทันทีครับโดยในบ่ายวันนั้นอาจารย์ยิปเองนั้นนะครับได้พาจางหยงไปซื้อยาแผนโบราณครับผมและกำลังจะลงจากลิฟต์กันนะครับแต่สุชาติได้เข้ามาในลิฟต์ก่อนนะครับและอยู่ๆนั้นสุชาติก็ได้ถอดรองเท้าออกนะครับผมอาจารย์ยิปรู้เลยว่ามันคงไม่มารยาทดีอย่างนั้นแน่ๆว่าแล้วนะครับผมมันก็หันมาแทงเข่าใส่อาจารย์ยิปครับผมแต่ก็สามารถปัดป้องไว้ได้นะครับซึ่งทั้งหมัดทั้งตีเนี่ยก็เฉียดหน้าเมียไปมานะครับจนอาจารย์ยิปรู้สึกว่ามันสู้ลำบากครับผมเลยกดเปิดลิฟต์และดันสุชาติออกไปครับก่อนที่จะออกไปด้วยนะครับผมแล้วก็ให้จางหยงเนี่ยลงลิฟต์ไปเพียงลำพังครับสุชาตินั้นนะครับผมพยายามจะใช้มวยไทยทั้งเข่าทั้งศอกแต่ก็โดนปัดป้องและโดนสวนกลับทุกเม็ดครับโดนสวนไปพางโดนถีบตกบันไดไปพางค่อยๆซัดกันลงมาเรื่อยๆครับจนมาถึงเกือบชั้นล่างเนี่ยก็โดนอาจารย์ยิปเนี่ยถีบกระเด็นนอนหงายกันเลยทีเดียวนะครับผมหมดสภาพสุชาติมวยไทยเลยก็ว่าได้ก่อนจะโดนอาจารย์ยิปครับไล่ให้ไปพ้นๆนะครับแต่เมื่อลิฟต์ลงมาถึงนั้นจางหยงก็เลยสบายใจเมื่อเห็นสามีปลอดภัยครับก่อนจะเดินออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงต้องหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะคลิปนี้บอกได้เลยว่ามันยาวมากกูจะเบื่อกันซะก่อนครับไว้คลิปหน้าอาจารย์ยิปของเราจะต้องไปบวกกับรุ่นใหญ่แบบเฮฟวีเวทกันเลยทีเดียวนะครับกับแฟรงค์ที่เป็นบอสใหญ่ของไอ้เชิงนั่นเองครับโอเคครับไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ